สวัสดีค่ะคุณผู้ชมพบกับรายการหนี้แผ่นดินทาง ยู บี ซี เจ็ด นะคะ รายการนี้เราต้องการที่จะนำเสนอสาระความรู้ค่ะ เพื่อที่จะช่วยกันจรรโลงสังคมประเทศชาติของเราให้น่าอยู่มากขึ้นนะคะ สิ่งที่จะพูดคุยกันในวันนี้เป็นเรื่องของการรักอย่างไรให้มีวัฒนธรรมค่ะ แน่นอนที่สุดนะคะ สอดคล้องรับกับเทศกาลวันวาเลนไทน์หรือว่าวันแห่งความรักที่จะมีขึ้นในวันพรุ่งนี้นะคะสำหรับวิทยากรที่ให้เกียรติร่วมสนทนากับเราในวันนี้มีด้วยกันสองท่านค่ะ ท่านแรกนะคะ ท่านนั่งอยู่ข้างๆดิฉัน ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงวัฒนธรรม คุณวีระศักดิ์ โควสุรัตน์ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีกท่านหนึ่งท่านเป็นหมอเด็กค่ะ คร่ำวอดอยู่กับเรื่องของวัยรุ่นนะคะ ท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์สร้างเสริมสุขภาพวัยรุ่นคณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี รองศาสตราจารย์แพทย์หญิงสุวรรณาเรืองกาญจนเศรษฐ์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คงต้องคุยกันในเรื่องของพฤติกรรมของวัยรุ่นนะคะ ทุกวันนี้นี่พฤติกรรมวัยรุ่นไทยมีความเปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก
ค่ะ
คุณพ่อคุณแม่บางท่านบอกว่าแม้เปลี่ยนไปอย่างน่าตกใจเลยนะคะ ในทัศนะของอาจารย์เองที่ทำงานอยู่ในแวดวงนี้อาจารย์มองว่าพฤติกรรมวัยรุ่นไทยปัจจุบันเปลี่ยนไปอย่างไรคะ
ค่ะ ก็พฤติกรรมของวัยรุ่นในช่วงระยะสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยก็จะมีเรื่องของพฤติกรรมเสี่ยงเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ซึ่งจากที่เราทำการวิจัยเนี่ยสำรวจพฤติกรรมเสี่ยง พฤติกรรมที่ไม่ปลอดภัยต่อสุขภาพอนามัย อาจจะทำให้เขาเกิดอัตราตายมีประสบอุบัติเหตุหรือว่าเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ก็จะมีอยู่สำคัญสำคัญอยู่หกเรื่องนะคะ เรื่องแรกก็คือเรื่องพฤติกรรมเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุนะคะ
ค่ะ
วัยรุ่นเนี่ยก็จะโลดโผนแล้วก็ประมาทนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของอุบัติเหตุท้องถนนนะคะไม่สวมหมวกกันน็อก
ค่ะ
ไม่คาดเข็มขัดนิรภัย
ค่ะ
เมาแล้วขับนะคะหรือว่าไปกับคนนั่งไปในรถกับคนที่ดื่มเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์
ค่ะ
เพราะนั้นตรงนี้เราก็คงจะเห็นจากเทศกาลทั้งหลายนะคะวัยรุ่นอันดับตายอันดับหนึ่งคือเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ
ค่ะ
อันที่สองก็คือพฤติกรรมก้าวร้าวนะคะ อันนี้ก็ชัดเจนยกพวกตีกัน แก้ไขปัญหาด้วย
ความรุนแรง
รุนแรงไม่ใช่สันติวิธีนะคะเทคนิคในการเจรจาต่อรองนี่ไม่เป็น
ค่ะ
พอไม่ได้ดังใจก็ลงไม้ลงมือเลยนะคะ อันที่สามก็คือซึมเศร้า แก้ปัญหาไม่เป็นเหมือนกัน แต่แทนที่จะไปเป็นอันตรายคนอื่น เป็นอันตรายกับตัวเองนะคะเศร้าโศกเสียใจถึงขั้นฆ่าตัวตาย อันนี้สูงเช่นกันนะคะ อันที่สี่สารเสพติดนะคะ อยากลอง อยากรู้ว่าเป็นอย่างไร แล้วก็ไปทดลอง
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องยาเสพติดเนี่ยก็เป็นอันดับสี่นะคะ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ซึ่ง พุ่งพรวดขึ้นมาเลยก็คือพฤติกรรมทางเพศนะคะ
อือฮึ
พบว่าวัยรุ่นไทยเนี่ย มีเพศสัมพันธ์สูงขึ้นเยอะเลยค่ะ เอ่อเราทำการศึกษา สอง ปีนะคะเปรียบเทียบกันแล้วก็ครั้งล่าสุดเนี่ยร่วมกับ เอ แบค Poll โดยความสนับสนุนของสสสนะคะ
ค่ะ
ก็พบว่าอัตราการมีเพศสัมพันธ์ของนักเรียนมัธยมปลายนะคะแล้วก็นักเรียนปวชเนี่ยนะคะปีที่แล้วปีก่อนคือตอนประมาณลอยกระทงนะคะแล้วก็เปรียบเทียบกับปีนี้ตอนสองปีก่อนนั้น สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ช่วงหนึ่งอาทิตย์ก่อนวาเลนไทน์เนี่ย ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
อืม
เพิ่มขึ้นประมาณเท่า เอ่อ เกือบสองเท่านะคะ
ค่ะ
โดยที่ตัวเลขนี้นะคะก่อนหน้านี้เนี่ยนักเรียนปวช ก็สูงกว่านักเรียนมัธยมอยู่แล้วแต่ความแตกต่างเนี่ยมันไปโด่งตรงที่ความเพิ่มการเพิ่มขึ้นอัตราการเพิ่มเนี่ยนักเรียนหญิงสูงการเพิ่มขึ้นมากกว่านักเรียนชาย
ค่ะ
นะคะจริงๆก็คือนักเรียนชายยังมีเพศสัมพันธ์สูงกว่าแต่ว่าอัตราการเพิ่มของนักเรียนชายนี่เป็น หนึ่งจุดหนึ่ง เท่าแต่นักเรียนหญิงเนี่ยเพิ่มขึ้น
ค่ะ
สองจุดสอง เท่านะคะเพิ่มขึ้นสองเท่ากว่า
อืม ค่ะ
แล้วก็นักเรียนมัธยมสายสามัญเนี่ยมีอัตราการเพิ่มของเพศสัมพันธ์สูงกว่าปวช นะคะตรงนี้ก็แสดงว่าค่านิยมเรื่องเพศเนี่ยไม่ได้ก่อนนี้เราเราคิดว่าจะอยู่นักเรียนสายอาชีพแต่ตอนนี้เริ่มมาสู่นักเรียนสายสามัญแล้วก็เด็กผู้หญิงจะสูงขึ้น
ค่ะ
นะคะ
เกิดอะไรขึ้นความเปลี่ยนแปลงที่อย่างที่อาจารย์พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ต้องถามว่ามันเกิดจากเหตุปัจจัยอะไร
ปัจจัยหลักที่ผมคิดว่ามีสาเหตุมากนะฮะก็คือปัจจัยสิ่งแวดล้อมรอบๆข้างตัวของชีวิตวัยรุ่นในปัจจุบัน
ค่ะ
เคยมีนักคิดคนหนึ่งท่านกล่าวไว้ว่าคนเราเนี่ยมีพฤตินิสัยการแสดงออกการ ทำตัวนั้นเนี่ย ส่วนมากแล้วมาจากเหตุปัจจัยรอบข้างคือดูอะไรข้างๆเป็นหลัก
ค่ะ
ไม่ใช่มาจากภายในซะมาก
อืม
นะ อย่างเช่นยกตัวอย่างเรื่องแฟชั่นนะฮะ
ค่ะ
แฟชั่นถ้าช่วงนี้เขานิยมสีน้ำเงินก็จะค่อยๆตามสีน้ำเงินกันมาแต่ว่าตัวเองเนี่ยเคยคิดมาแต่ไหนแต่ไรว่าช่วงนี้กำลังอยากชอบสีน้ำเงินไหมบอกไม่ใช่หรอกแต่ใครๆเขาใส่ก็รู้สึกว่า
เทรนด์มันมา
อาเทรนด์มันมา
อ่า
สวยดีก็เอาด้วยจะได้ไม่ตกยุคไป
ค่ะ ค่ะ
ก็ในอย่างเนี้ยตอบได้เกือบแทบทุกเรื่องเลยของมนุษย์นะครับพฤติกรรมก็จึงแสดงออกด้วยการเลียนแบบโดยไม่รู้ตัว
ค่ะ
แต่รู้สึกว่าการทำแล้วทำให้ตัวเข้ากลุ่มได้
อืม
การทำให้ตัวไม่รู้สึกว่าตกกระแสไม่รู้สึกว่าเชย
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่ากระแสจะพัดไปทางไหนก็ตัวก็จะค่อนข้างโน้มเอียงไปทางนั้น
พูดอย่างนี้น่าตกใจนะคะ เพราะมันแปลว่ากระแสคำว่ากระแสคือคนหมู่มาก
ครับ
ถ้ากระแสสร้างให้วัยรุ่นไทยโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ยมีเพศสัมพันธ์ก่อนวัยอันควรเพิ่มขึ้นแปลว่าคนกลุ่มใหญ่ในสังคมไทยคิดแบบนั้นวัยรุ่นส่วนใหญ่คิดแบบนั้น
กระแส ครับ ต้องเริ่มจากคำว่ากระแสนั้นเนี่ยมันเป็นกระแสของโลกและผู้ที่ไปตกอยู่ใต้อิทธิพลนั้นก็เป็นชาวโลกด้วยกันทั้งหมด
ค่ะ ค่ะ
ปัญหานี้ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะกับวัยรุ่นไทย วัยรุ่นจีนวัยรุ่นญี่ปุ่นวัยรุ่นที่ไหนๆก็มีปัญหาแบบเดียวกัน
อืม
ผมไปที่อเมริกาผมไปที่ญี่ปุ่นผมก็พบว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของญี่ปุ่นที่มีความสนใจในเรื่องสังคมเขาก็จะบ่นประเด็นเดียวกับที่เรากำลังบ่น
ค่ะ
ถามว่ามันเกิดอะไรขึ้นคำตอบก็คือว่าโลกาภิวัตน์นั้นเนี่ยพายุนี่มันหมุนรอบโลกได้ด้วยความเร็วสูงมาก
ค่ะ
เร็วจนกระทั่งการคมนาคมด้วยการบินทางอากาศนั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องของความช้าไปละ
ช้าเกินไปซะแล้วค่ะ พัดเอาทั้งสิ่งที่ดี ในขณะเดียวกันก็พัดเอาในสิ่งที่ไม่ดีมาด้วยนะคะ
ใช่ครับ
ทีนี้เราควรจะทำยังไงคะ
ค่ะ ก่อนถึงตรงนั้นนะคะก็ขอเอ่อจริงๆแล้วถ้าในด้านของเรื่องของพฤติกรรมเด็กเนี่ยนะคะนอกจากที่ท่านอาจารย์ที่ท่านวีระศักดิ์พูดเนี่ยนะคะทางหมอเด็กเนี่ยก็คิดว่าปัจจัยของครอบครัวแล้วก็ปัจจัยของเด็กเองก็มีไม่ฉะนั้นคือเทรนด์มันเพิ่มขึ้นแต่ว่าเด็กทุกคนไม่ได้เป็นอย่างนั้นใช่ไหมคะยังมีเด็กบางส่วนที่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ในกระแสคืออาจจะอยู่ในกระแสแต่ว่าไม่ได้ตามไปจนสุดโต่งอย่างนั้นนะคะ
อืม ค่ะ
นั้นเราก็คิดว่าส่วนตัวของเด็กเองนะคะเด็กที่มีความนับถือตนเองเด็กที่มีความยับยั้งชั่งใจเนี่ยก็จะไม่ถูกกระแสพัดไปจนสุดโต่งนะคะ
อืม
ซึ่งสิ่งนี้เนี่ยเกิดขึ้นจากการเลี้ยงดู
ค่ะ
ค่ะพ่อแม่ที่เลี้ยงดูลูกให้เวลากับลูกสร้างความนับถือตนเองในลูกลูกเติบใหญ่มาด้วยความรู้สึกมั่นคงแล้วก็รู้ว่าเขามีคุณค่าต่อพ่อแม่ใช่ไหมคะเขาก็จะมีความยับยั้งชั่งใจเอ๊ะทำอย่างนี้เนี่ยเออเดี๋ยวพ่อแม่รู้เข้าจะเสียใจเดี๋ยวครูรู้หรือว่าตัวเราเองขาดความนับถือตนเองเขาก็จะไม่ทำนะคะเพราะฉะนั้นนอกเหนือจากสิ่งแวดล้อมหรือว่ากระแสโลกาภิวัตน์ที่ท่านวีระศักดิ์กล่าวถึงเนี่ยตัวที่มีปัจจัยที่สำคัญที่เป็นตัวปกป้องเด็กเป็นภูมิคุ้มกันให้เด็กเนี่ยคือครอบครัวสถาบันครอบครัวการเลี้ยงดูแล้วก็การศึกษาด้วยนะคะ
อืม อือฮึ
ปัจจัยพวกนี้ความอบอุ่นในครอบครัวทั้งหลายเนี่ยจะมาเป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งจะมาทำให้ปกป้องเด็กแต่เผอิญปัจจัยตรงนี้กลับลดความเข้มแข็งลงในช่วงที่ผ่านมานะคะครอบครัวสถาบันครอบครัวมีการเปลี่ยนแปลงจาก
อืม ค่ะ ปัญหาการหย่าร้างที่มากขึ้น
ก่อนหน้านี้ค่ะก่อนหน้านี้จะเป็นครอบครัวที่เป็นครอบครัวขยายครอบครัวที่อยู่ด้วยกันปู่ย่าตายายพ่อแม่ลูกพ่อแม่ไม่ว่างก็มีปู่มีย่ามีลุงป้าน้าอาช่วยดูแลแต่ตอนนี้เนี่ยต่างคนต่างอยู่จะเป็นครอบครัวที่เขาเรียกครอบครัวนิวเคลียร์มาแยกแล้วก็มาอยู่อยู่เฉพาะพ่อแม่ลูกบางทีอยู่เฉพาะเสาร์อาทิตย์ใช่ไหมคะวันจันทร์วันอังคารต้องไปทำงานอีกที่หนึ่งเสาร์อาทิตย์ถึงกลับมาอยู่กับลูกบ้านอยู่ไกลก็ย้ายมาอยู่คอนโดย้ายมาอยู่หอพักใกล้ใกล้ที่ทำงานใกล้โรงเรียน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปัจจัยเหล่านี้คือเรื่องของเศรษฐกิจเรื่องของสังคมที่เปลี่ยนไปทำให้สถาบันครอบครัวเนี่ยอ่อนแอลง
อือฮึ ค่ะ
นะคะเลยเป็นมาเสริมกันตรงนี้ค่ะ
อาจารย์พูดถึงปัจจัยภายในนะคะ
ค่ะ
ในตัวเด็กในครอบครัวที่หล่อหลอมเลี้ยงดู ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านพูดถึงปัจจัยภายนอกนะคะ สิ่งแวดล้อม ตอนนี้เนี่ยสิ่งที่เรามองเห็นเลยก็คือเรื่องของปัจจัยภายในเนี่ยคุยกันมาเยอะมาก คุณพ่อคุณแม่ต้องทำยังไง ต้องมีการศึกษาอะไรยังไง ณ ตอนนี้สิ่งที่มองเห็นเป็นรูปธรรมคือเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอก หลายหน่วยงานช่วยกัน มีหลายมาตรการเลยที่จะออกมาช่วยกันดูแลในเรื่องนี้นะคะไล่กันมาทีละมาตรการละกัน อย่างตอนนี้เนี่ยสิ่งที่พูดมากคือเรื่องของสื่อ จะควบคุมสื่อและให้สิ่งที่จะผ่านเข้ามาในโสตการรับรู้ทั้งหมดของเด็กเนี่ยต้องถูกสกรีนนะคะ ท่านผู้ช่วยรัฐมนตรีท่านมีความคิดในเรื่องนี้ยังไงคะ
ผมคิดว่าคำว่าต้องกลับมาที่เรื่องคำว่าสิ่งแวดล้อมอีกทีนะฮะคำว่าสิ่งแวดล้อมในความหมายของผมนั้นเนี่ยอะไรก็ตามที่ไม่ได้มาจากในใจ เพราะฉะนั้นพ่อแม่ผู้ปกครองครอบครัวทั้งหมดก็เป็นสิ่งแวดล้อม
ก็เป็น อืม
นะฮะอะไรก็ตาม เพราะฉะนั้นผมก็ยืนยันอีกทีนะฮะว่าเป็นเรื่องสิ่งแวดล้อมอยู่
ค่ะ
สิ่งแวดล้อมรอบตัวตัวเขาเอง ส่วนเรื่องสื่อนั้นเนี่ยผมคิดว่าสื่อก็เป็นอีกปัจจัยหนึ่งแล้วสื่อเนี่ยจะมีผลกระทบมาก ต่อการสร้างพฤตินิสัยของผู้รับสื่อ แล้วแต่ว่าเขาไปรับมาจากไหนด้วยนะครับเพราะสื่อก็เป็นส่วนหนึ่งของสิ่งแวดล้อมที่มันล้อมตัวเราอยู่ แล้วทุกวันนี้เป็นโลกของข้อมูลข่าวสาร ใครตกข้อมูลข่าวสารเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเชยไม่ทันสมัย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะไล่ตาม ในการไล่ตามนั้นเนี่ยก็จะบริโภคด้วยความเร็วมาก
อือฮึ
พอบริโภคเร็วๆเข้าเนี่ยการยับยั้งชั่งใจ การเบรกเอาไว้ในสิ่งที่ได้บริโภคนั้นเนี่ยมันก็อาจจะ ทำประสิทธิภาพได้น้อยลง ก็จะมีของที่มันไหลเข้ามา ยกตัวอย่างเรื่องอินเทอร์เน็ต
ค่ะ
วันนี้มีเป็นแสนๆเว็บไซต์ เปิดเข้าไปเลยจากจุดไหนก็ได้ในโลก ขอให้เข้า World Wide Web ได้ แปลว่าคุณเข้าถึงแสนกว่าเว็บไซต์ที่นำเสนอภาพการร่วมเพศโดยเปิดเผย
ค่ะ
แต่ว่าหนังเรท X เลยนะฮะ จะเป็นภาพเรท X ภาพนิ่ง ภาพเคลื่อนไหวอะไรสุดแท้แต่มีแน่นอน
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยถามว่าวันนี้เนี่ยเด็กไม่ได้ตั้งใจจะเข้าไปดูหรอก แต่บางทีค้นๆอะไรก็แล้วก็มีภาพพวกนี้ แฟลชขึ้นมาบนหน้าจอทันที
อือฮึ
ความสนใจใคร่รู้ของมนุษย์โดยทั่วไปแล้วก็จะต้องสงสัยก่อนว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
มีผู้ปกครองท่านหนึ่งเล่าให้ผมฟังว่าลูกสาวเขาอายุเก้าขวบ กำลังค้นหาอะไรต่อมีอะไรเล่นในเว็บไซต์ ไปดูนั่นดูนี่อยู่ดีๆก็มีภาพของคนร่วมเพศเนี่ยปรากฏขึ้นมาบนจอ
ค่ะ
เขาถามว่าจะทำยังไง แต่ว่าที่เขาต้องมาถามว่าจะทำไงนะลูกสาวเนี่ยนั่งดูอยู่แล้วนานแค่ไหนเขาไม่ทราบ
อืม
แล้วค่อยมาบอกพ่อพ่อมาดูทีว่าหนูจะกลับไปเล่นเกมละแต่ว่ามันลบไม่ออก ทำยังไง ของแบบนี้ฮะมันก็เป็นสิ่งที่ นั่งอยู่ในบ้านแท้ๆมีครอบครัวล้อมรอบแต่ของพวกนี้มันแทรกตัวเข้ามาได้เพราะเทคโนโลยีรุ่นใหม่เนี่ยมันทำให้มันเล็ดลอดเข้ามาได้
ค่ะ ค่ะ คุณพ่อคุณแม่ทำไงดีคะถ้าเกิดคุณลูกมาถามแบบนี้
ค่ะ ค่ะ คืออันนี้ก็ก็เห็นด้วยในแง่ที่ว่าจะต้องมีสิ่งที่มาควบคุมมาช่วยสกรีนมาช่วยทำให้สะอาดสะอ้านนะคะแต่ว่าเราไม่สามารถจะทำให้
ค่ะ
โลกหรือว่าสิ่งปัจจัยภายนอกเนี่ยมันสะอาดได้ทั้งหมดนะคะ สงสัยวันนี้เราพูด คนหนึ่งพูดปัจจัยแวดล้อมอีกคนหนึ่งพูดปัจจัยภายในนะคะ
ค่ะ
ถ้าเราสอนลูกให้มีภูมิคุ้มกันนะคะถ้าพ่อแม่ให้เวลากับลูกตั้งแต่เล็กเลยนะคะให้เวลาดูทีวีให้เวลาเล่นอินเทอร์เน็ตเนี่ยเป็นเวลาครอบครัว
แปลว่าอะไรคะแปลว่าถ้าลูกนั่งหน้าคอมพิวเตอร์คุณพ่อต้องมาดูด้วย
เล่นไปด้วยกัน หาเล่นไปด้วยกันเพราะว่าถ้าปล่อยให้เขาเล่นคนเดียวอันที่หนึ่งเด็กจะแยกตัวไม่มีปฏิสัมพันธ์นะคะแล้วเขาก็ทักษะเขาจะไม่เป็นเพราะเขาคลิกเป็นอย่างเดียวเพราะว่าคลิกนี่มันก็ขึ้นมาไอ้ที่จะโต้ตอบการพูดคุยพัฒนาการทางภาษาเนี่ยจะด้อยลงนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพ่อแม่ให้เวลากับลูกนะคะเล่นไปด้วยกันเอออย่างนี้เป็นยังไงแล้วก็พูดคุยใช้เวลาตรงนั้นเนี่ยให้ความอบอุ่นแล้วก็สอนลูกไปด้วยนะคะสมมุติว่าอยู่ๆเกิดเจออย่างนี้อุ้ยไอ้อย่างนี้เนี่ยนะมันเป็นเรื่องธรรมชาติมันเป็นเรื่องที่เมื่อโตขึ้นเนี่ยเขาจะมีเพศสัมพันธ์กันได้
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
ต่อไปเขาอาจจะท้องเออแล้วหนูคิดว่าอย่างไรใช่ไหมคะไม่ใช่ตกใจแล้วก็คลิกผ่านแล้วลูกก็ตกใจว่าเอ๊ะมันเป็นอะไรสัตว์ประหลาดอะไรอย่างนี้เขาก็ไม่เข้าใจใช่ไหมแต่ถ้าหากว่าใช้โอกาสนั้นสอนลูกนะคะเออมันไม่มีอะไรน่าตกใจหรอกแต่ว่ามันยังไม่เหมาะสม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พูดนะคะสอนลูกไปแล้วก็เล่าให้เขาฟังหรือว่าถ้าเขาโตขึ้นหน่อยนึงนะคะอาจจะให้ถามเขาว่าเขาคิดเห็นอย่างไรแล้วว่าหนูคิดว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
หลังจากนี้จะเป็นอย่างไรหลังจากนี้เนี่ยเออแล้วมันจะมีผลเสียอะไรแล้วมีผลดีอะไรเขาอาจจะท้องใช่ไหมคะเขาอาจจะ
ค่ะ
ถ้าเขาไม่มีการป้อง